สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่า รัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ที่วัดหนองตาด หมู่ที่ 5 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ คณะเจ้าภาพทอดกฐินวัดหนองตาด นำโดยคุณคิโยชิ คุณพรทิพย์ มาชุย ชาวญี่ปุ่น คุณมานพ คุณสุนิสา โบ้ศรีกุล คุณตุ่มเงิน มธุรส คุณหลอด กุดสุริยงค์ อาจารย์อัญชนา เทพนาคิน ผู้ช่วย สส. เพชรบูรณ์ พร้อมคณะ นายสมเดช ธรรมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานในพิธี ดร. เด่นณรงค์ ธรรมา นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์ และผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ตำบลพุทธบาท ได้ร่วมกันจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างหอระฆังและบูรณปฏิสังขรณ์วัดหนองตาด ทั้งนี้มีพระอธิการสำเริง อุตตธมโม เจ้าอาวาสวัดหนองตาด เป็นประธานคณะสงฆ์ ในการนี้นายสมเดช ธรรมา นายก อบต. พุทธบาท ประธานที่ปรึกษาชมรมบ้านดนตรีชนแดน พร้อมด้วย ดร. เด่นณรงค์ ธรรมา ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอชนแดน คุณอรุณี ชิโอตานิ ไกด์ประเทศญี่ปุ่น คุณพรทิพย์ มาชุย อาจารย์อัญชนา เทพนาคิน ผู้ช่วย สส. เพชรบูรณ์ ได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษา ข้าวสารอาหารแห้ง ให้ตัวแทนเด็กกำพร้ายากจน ชมรมบ้านดนตรีชนแดน และเด็กยากจนในพื้นที่ตำบลพุทธบาทและใกล้เคียงจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยได้มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับเด็กกำพร้ายากจน ชมรมบ้านดนตรีชนแดนและเด็กยากจนในพื้นที่มาเป็นประจำทุกเดือน